สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการช็อปเต็มร้อย
เอาละค่ะรายการแนะนำสินค้านะคะที่กล้าท้าพิสูจน์ให้คน
ฮะ ครับ
100 คนตรงนี้นะคะในสตูของเราทั้งหมดมาท้าพิสูจน์กันกลางรายการเลยค่ะ
ใช่แล้ว ครับผม
วันนี้นะคะบอกไว้ก่อนเลยว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพกันเพราะว่าปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับ ครับ
หลายๆท่านอาจจะเคยเจอปัญหาว่าทั้งการทานอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะควันรถยนต์ควันบุหรี่หรือว่าแต่สิ่งต่างๆมากมายเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพเราแย่ลงซึ่งตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าจากสถิตินะที่มีการเพิ่มขึ้นของโรคนี้น่าเป็นห่วงมากพี่โน้ตโรคนี้ก็คือโรคเบาหวานค่ะ
ครับผม ครับ ถูกต้องครับโรคเบาหวานต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นโรคที่น่ากลัวนะตอนที่ผมบอกแล้วว่าผมเจอกับคนที่รอบตัวใกล้ๆตัวแบบนี้ปู่ก็ลำบากอาจจะทำอะไรก็ลำบากเรื่องแผลเรื่องการควบคุมอาหาร
ค่ะ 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 อื ม ค่ะ อ๋อ
โดยเฉพาะอาจารย์เนี่ยต้องตัดนิ้วเท้าอ่ะ
ตัดนิ้วเท้า
ใช่ท่านมาสอนหนังสือโดยที่ท่านต้องใส่รองเท้าแตะแล้วนิ้วเท้าก็ต้องโดนตัดอ่ะ
บางท่านอาจจะเคยเจอเคสที่ว่าไม่ใช่แค่นิ้วเท้านะเพราะว่าย่าเพื่อนพิมพ์นี่คือเห็นกับตาเลยว่าตัดขาค่ะตั้งแต่เข่าลงไปข้างหนึ่ง
ครับ ครับ โอ้ โห
น่ากลัวมากตอนนั้นเราตกใจมากเลยค่ะตอนเห็นเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็อยากจะห่วงสุขภาพทุกคนง่ายๆแหละไม่อยากให้เป็นโรคนี้กันนะคะซึ่งน่ากลัวมากเพราะว่าแค่เป็นแผลก็น่ากลัวแล้วเป็นแผลธรรมดาก็น่ากลัวแล้วค่ะ
น่ากลัวมาก ครับ ใช่แล้วครับ หายากอีกเป็นเบาหวาน
ถูกต้องแล้วนะคะเราเลยมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะที่เรียกได้ว่าจะช่วยปรับระบบสมดุลในร่างกายนะคะปรับภูมิคุ้มกันให้มีความแข็งแรงขึ้นนั่นเองเหมาะสำหรับนี่เลยการลดน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอลลดไขมัน
ครับ ต้อง อืม อืม โอ้โห
กระตุ้นการทำงานของตับอ่อนซึ่งถือได้ว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมากในร่างกายนะคะเพราะจะช่วยในการปรับสมดุลแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กลับมาแข็งแรงนั่นเอง
โอ้ทำได้ขนาดนั้นเลย
ใช่แล้วค่ะและตัวนี้บอกไว้ก่อนว่าถ้าใครนะคะลองรับประทานดูจะทราบว่าจะช่วยปรับสมดุลเนี่ยให้ห่างไกลโดยเฉพาะโรคเบาหวานและสุขภาพดีภายใน
โอ้ ครับ
7 วันนี้
7 วันนะครับหลายๆคนก็เจอ
ค่ะ
ใครแนะนำลองไปทานยานู้นยานี้ถ้าไม่หายวันนี้เรามีอีกหนึ่งตัวเลือกมามอบให้กับคุณผู้ชมได้ลองรู้จักดูนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ i-Zulin นั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะพิมกับพี่น้อยเนี่ยพูดอย่างเดียวเนี่ยก็ข้อมูลไม่ครบว่าง่ายๆเราไม่รู้ว่าหลักการการทำงานเขาเป็นยังไง
ต้องครับ ใช่ ครับ
ส่วนประกอบอะไรสำคัญหรือว่าจะช่วยนะคะในเรื่องไหนที่เด่นๆได้บ้างเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้พี่โน้ตมีผู้เชี่ยวชาญซึ่งผู้เชี่ยวชาญท่านนี้นะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพนั่นเองค่ะ
ใช่ ฮะ ครับผมตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์แล้วขอเสียงตบมือต้อนรับนะครับอาจารย์วรชาติทองธนาวครับ
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเรามาอยู่กับอาจารย์วรชาติทองธนานะคะผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพสวัสดีค่ะ
เอาละครับ ใช่แล้วครับ ครับกราบสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหนี่เป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะอาจารย์ให้เกียรติกับรายการเรา
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ อืม
ทุกคนจะได้รู้เรื่องราวของความน่ากลัวของโรคเบาหวานที่เราจะพูดถึง
อืม ถูกต้อง
ครับ
รวมถึงโรคต่างๆที่เขาเรียกว่ามันกำลังจะรุมล้อมเข้ามาหาเราได้
แล้วค่ะ อยู่รอบตัวเลยก็ว่าได้สังเกตง่ายๆนะคะพิมพ์เห็นเลยว่าเดี๋ยวนี้คนป่วยง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเลยอยากจะถามอาจารย์หนึ่งว่าเอ๊ะสาเหตุมันเกิดจากอะไรคะทำไมเราถึงป่วยง่ายขึ้นในปัจจุบัน
ครับ ครับ
ก็
ใช่
อันเนื่องมาจากหนึ่งสาเหตุของการทำงานด้วย
การ
ครับ
นะฮะและการใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ต่างๆแล้วก็ข้อสำคัญก็คือขี้เกียจ
ทำงาน ขี้เกียจมา
ขี้เกียจ
ในเรื่องของการออกกำลังกาย
เลย อ๋
โอ้
แล้วก็ทานอาหารไม่ครบ5 หมู่
อ ค่ะ
ครับ
แล้วก็สมัยนี้ก็คืออาหารเนี่ยมันมีสารพิษเข้าไปทำให้
อ๋อ
อืม
ร่างกายบางครั้งเนี่ยสูญเสียความสมดุลในเรื่องการเผาผลาญแล้วก็ไม่สามารถขับสารพิษเนี่ยออกมาที่ทำให้โรคต่างๆตามมาอย่างณปัจจุบัน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
นี้นะครับผม
ก็คือเหมือนวิธีการใช้ชีวิตของเราเนี่ย
ใช่
มันผิดปกติไปจากเดิมจากเมื่อก่อนแล้วก็กลายเป็นเอาสารพิษเข้าร่างกาย
ครับ ครับผม
ถูกต้อง
แต่ไม่มีวิธีไหนเลยที่จะขับออกมาได้
ทุกคนทราบ
ครับ
นะครับและก็ต้องป้องกันเนี่ยเราจะรู้ได้ไงผมไม่รู้อาจารย์ยังบอกเลยว่ากินเท่ากันบางคนกินเท่ากันหนึ่งช้อนชาแต่อีกคนนึงเป็น
ครับวันนี้
แต่อีกคนนึงอาจจะไม่เป็น
นะฮะ
เราจะรู้ระดับตรงนี้ยังไงครับอาจารย์
ผมมีชาร์ตให้ดู
เอาละครับวันนี้มี
ขออนุญาตนิดนึง
นี่
ตรงนี้ก็คือ
ครับผม
เดี๋ยวพี่
อย่างชาร์ต
มาอาจารย์เชิญเลยครับ
โน้ตถือเนาะ
ตรงนี้นะฮะก็คือ
ค่ะ
ปกติแล้วนะฮะระดับน้ำตาลของคนทั่วไปโดยปกติก็คือ70ถึง109ถ้าไปตรวจแล้วเจอ110ขึ้นไปไม่เกิน125 ถือว่ามีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นเรื่องเป็นเบาหวานและถ้าเกิดเกิน126ขึ้นไปเป็นเบาหวานแล้วทีนี้มากกว่า200ก็
ค่ะ ค่ะ
แย่แล้ว
คืออยู่ในนั้นเนี่ยต้องฉีดอินซูลินและมากกว่า250เนี่ยภาวะเลือดเป็นกรด
โอ้
ตรงนี้อาจจะทำให้หมดสติได้จนถึงน้ำตาลมากกว่า400อันนี้คือช็อกและเสียชีวิตในทันที
โอ้ ก็คือสำหรับคนที่เป็นเบาหวานที่อาจารย์บอกว่า100
โอ้โห
คนเนี่ยเป็น 6-7 คนแต่มีประมาณ 3 คนที่ไม่รู้ตัวอยู่ดีๆสามารถช็อกเสียชีวิตได้
ครับ ใช่ ใช่ ครับผม เพราะอยู่ดีๆใน3คนหมายถึงว่ามากกว่า26ละ
ค่ะ อ๋อ
โอ้
อันนี้คือไม่รู้ตัวหลังจากนั้นประมาณ 3-5 ปีตรงนี้นะครับภาวะแทรกซ้อนจะเริ่มขึ้นและ
ค่ะ
ครับ
ระดับปริมาณน้ำตาลมันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้น
ครับ
โรคหัวใจโรคไขมันก็จะตามมา
โอ้โห
ตรงนี้แหละถึงได้บอกว่าเป็นมหันตรายเงียบสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานจริงๆ
ตรงนี้เราดูในของ
ค่ะ
ในเลือดเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่นี่คือต้องไปตรวจเลือด
ตัวฉี่นี่ทราบไหมครับปัสสาวะอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ไม่ อาจจะเห็นผลช้านิดนึงนะฮะแต่ว่าโดยปกติต้องตรวจเลือด
อ๋อ
โอ้โห
แล้วก็อย่างที่บอกไป
ครับ
เมื่อกี้นี้ค่ะว่าอาจารย์บอกว่าคนเราเนี่ยถ้ารู้ตัวก่อนว่าเป็นเบาหวานแต่แรกเริ่มควรทำตัวยังไงอาจารย์บอกว่าต้องออกกำลังกายดูแลตัวเองแต่ถ้าไม่มีเวลา
ครับ ใช่ ถูกต้องหลายๆคนไม่มีเวลา
สุดๆเลย ไม่มีเวลาแล้วขอตัวช่วยง่าย
ครับผม
ครับ
ๆง่ายๆเลยอาจารย์ แนะนำอะไรดีเอ่ย
ก็คือผลิตภัณฑ์ i-Zulin นี่
นี่แหละ
นะครับ
ขอ
วันนี้
ผม
อนุญาต
นะฮะ
ตรงนี้นะ
นะคะ
เอามาให้
ครับ
นี่
ชมกันไอซูลินครับ
ตัวนี้นะคะ i-Zulin นี่เห็นชัดๆเลยค่ะ i-Zulin ตัวนี้เมื่อทานเข้าไปแล้วจะดีกับร่างกายเรายังไงเอ่ย
ครับอย่างที่บอก i-Zulin เป็นนวัตกรรมใหม่นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติโดยคัดสรรเป็นพิเศษนะฮะ
ครับ
อ๋อเน้นเลย
เริ่มแรกก็ในเรื่องของในส่วนของจมูกข้าวสาลีผง
ค่ะ จมูกข้าว
ครับ
อย่างนี้นะจมูกข้าวสาลีผงตรงนี้
สาลีผง
ใช่ผมเห็นนิด
จมูกข้าวสาลีผงตรงนี้โปรตีนสกัดตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่ามีสภาวะความเป็นกรด
เห็นแล้ว ค่ะ
นะ
สภาวะความเป็นกรด
แล้วมีเสถียรมีความเป็นเสถียรเมื่อผ่านกระบวนการย่อย
ครับ ครับ
ค่ะ
ต่างๆตรงนี้แล้วก็ผลิตสาร พวกไมโครฟลอรา
ค่ะ
ช่วยในการทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยผลิตเมือก
อืม
ได้ดีเมือกนี้ที่อยู่ในกระเพาะอาหารแล้วก็เขาเรียกเผาผลาญอาหารได้ดี
ค่ะ ก็คือเอนไซม์ต่างๆจะช่วยย่อยจากที่เรากินก็ไปแบบข้าวก็ดีนู่นนี่นั่นก็ดีให้เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของเขาที่ร่างกาย
ใช่
ครับผม
จะดูดซึมไปใช้งานได้นะคะ
ถูกต้อง
อีกหนึ่งคำถามนะครับอาจารย์สำคัญเลยว่าคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วได้ทานผลิตภัณฑ์จาก
ค่ะ
i-Zulin ไปแล้วเนี่ย ต้องควบคุมอาหารไหมหรือว่าก็ปกติเลย
ก็ต้องมีส่วนในการดูแลเรื่องอาหาร
ครับ
เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะต้อง คือไม่คือง่ายๆคือไม่กินตามปากมากเกินไป
โอ้โหสำคัญนะครับคุณผู้
นะครับ
ค่ะ
ชมนะครับต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยแล้วก็
แล้วก็อาหารเนี่ยก็ต้องควบคุมด้วยไม่ใช่เห็นว่าจากเดิมควบคุมพอทาน
ต้อง
i-Zulin ปุ๊บไม่ควบคุมแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะครับครับช่วงหน้านะครับต้องบอกว่าอาจารย์ยังอยู่กับเราไม่ไปไหนเพราะเราจะทำอะไรกันครับพี่พิม
ไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ ว้าว เพราะว่าเรามีผู้ทดลองใช้นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับผม
i-Zulin เนี่ยที่ทดลองใช้ทดลองทานจริงๆแล้วค่ะจะมานั่งพูดคุยกับเราตรงนี้แล้วกับนะคะตรวจเลือด
ครับ
ให้ดูกัน
ตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้โห
ว้าว
จะได้รู้กันไปเลยนะครับ
ถูกต้องแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ครับ เชิญ นะครับกลับมาอยู่ในช่วงร้อยพิสูจน์ครับตอนนี้คนดูของเราทั้งส่งรู้สึกแบบคึกครื้นขึ้นนะพี่พิมพ์นะ
ตอนนี้เริ่มบ่ายๆเริ่มกลางวันอย่างนี้
ครับ ใช่เพราะว่าเขาตื่นเต้นเพราะตอนนี้มีอุปกรณ์อยู่ข้างหน้าและสำคัญก็คือว่ามีคุณพี่ท่านนี้ด้วยสวัสดีคุณพี่ครับสวัสดีค่ะ
ค่ะ ว้าว ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพี่แหม่มนะครับต้องบอกว่าเป็นผู้ป่วยเบาหวานที่ทดลองใช้
ค่ะ
i-Zulin มาแล้ว1สัปดาห์ครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับพี่พิม
วันนี้เราจะมาพิสูจน์นะคะคุณสมบัติที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่า
ครับ
ใช้เห็นผลภายใน7วัน
ครับ
ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงจริงหรือเปล่านั่นเองก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนว่าคุณพี่แหม่มนี่เป็นโรคเบาหวานมานานแค่ไหนแล้วคะ
ครับ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปี
10 กว่าปี เดี๋ยวนะคะ10 กว่าปีนี่คือเป็นมาเรื่อยๆแล้วก็หาคุณหมอพบแพทย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
และแล้วจนมาเจอผลิตภัณฑ์จาก i-Zulin ยังไงครับ
ก็ คนที่เป็นเบาหวานด้วยกันนะคะก็
ครับ
ค่ะ
แนะนำว่า มีตัวเนี้ยน่าจะลองทานดู
อืม อ๋อ
เผื่อจะดีขึ้นนะคะ
ครับ
ก็เลยลองทานดู
หลังจากที่คุณแหม่มได้ใช้ i-Zulin แล้ว มีความเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
นิดนึงค่ะอาจารย์ยืนขึ้นได้เลยนะคะ
อุปกรณ์อยู่ครับ ได้ครับอาจารย์ครับ
ยืนขึ้นได้เลยค่ะ
ตรงนี้อาจารย์แนะนำอธิบายหน่อยครับว่ามีอะไรด้านหน้าเราบ้างครับ
ก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือ
ครับ
ค่ะ
ทั่วไปนะฮะอันนี้เป็นเครื่องมือตรวจ
ทั่วไป ในการตรวจเนาะ
วัดค่าระดับน้ำตาล
เครื่องนี้เอาไว้วัดอะไรนะอาจารย์
วัดระดับน้ำตาลในกระแสเลือด
ครับ จากเลือดนี่เหรอครับ
ค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีเข็มเจาะแล้ว
ครับ
เข็มเจาะ
ก็
นี่เป็นเข็มเจาะ
ปกติ
ใช่
นี่เลยนะครับ
แล้วก็มีแอลกอฮอล์นะคะไว้เช็ดทำความสะอาด
ครับผม แอลกอฮอล์ตรงนี้ครับผม
ตอนนี้คุณป้านั่งเงียบไปเลยนะครับป้าตื่นเต้นเหรอครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนิดนึ
นิดนึงนะครับลุ้นเหมือนกันนะครับ
ง
โอเคครับผม
งั้นขอถามนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ i-Zulin ก่อนทานเนี้ยมีระดับน้ำตาลอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ200ขึ้นไป
200นี่รู้สึกว่าแอบได้ยินแว่วๆมาว่าเป็น273นะคะ
200 นี่อยู่ใน
ว้าว
ครับผม
เดี๋ยวมาดูกันวันนี้
ว่าพอทานไปแล้ว7 วันเท่านั้นครับอะไรเกิดขึ้นครับ
7 วันนะคะ มาแล้วค่ะ
ตรงนี้ นี่นะครับ
มาดูกันตื่นเต้นแทน
ก็ต้องนวดก่อนนะครับ
ค่ะ
พี่แหม่มพูดอะไรบ้างก็ได้นะครับผมก็ตื่นเต้นไปด้วยนะพี่แหม่มนิ่งเลยนะฮะผมก็ตื่นเต้น
บ้าง เดี๋ยวก็ตื่นเต้น คาดว่าจะเหลือสักเท่าไหร่คะ
น่าจะเป็น100 กว่า
น่าจะ100 กว่า
เดาว่า100 กว่าเลยโอ้โห
นี่มีคาดการไว้แล้วด้วยนะเพิ่งเคยเห็น
เจ็บไหมครับพี่แหม่ม
ยังไม่ได้
ยัง
อ๋อยังไม่ได้เจาะอ๋อ
ยังจะเล่นกับเขา เว้ย
ให้กำลังใจให้กำลังใจเราต้องให้กำลังใจพี่เขา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นะครับก็เจาะไปปึ๊บ
มาแล้วค่ะ เฮ้ย ขออนุญาตค่ะโอเคค่ะ เอ๊ะ อ๋อ
แค่นี้
แค่นี้
ครับ
พี่โน้ตของเรานะคะตื่นเต้นลุ้นแทบตาย
นี่ครับ เจาะออกมาครับ
นิดเดียวเท่านั้นค่ะ
เสร็จปุ๊บเราก็จะแตะเข้าไป
เหมือนเข็ม
หลายท่านจะตกใจกลัวอุ๊ยยากเกิน
นี่
แค่นี้
รอสักครู่นะครับผม
อาจารย์เช็คได้เลยไหมครับนี่
เดี๋ยว
สำเนียง
เอาละครับตอนนี้เครื่องนี้
น่าอ่านค่าได้เลยครับ
กำลังอ่านค่าได้เท่าไหร่คะ
อ่านค่าได้เลยครับ
ได้เลยครับผม
ผมขออนุญาตครับ
แอบปิดลุ้นนิดนึง
จากเดิมนะครับที่เคยบอกไว้ นะฮะ
ค่ะ 273ค่ะ
ครับมาดูพร้อมกันครับว่าจะเหลือเท่าไหร่ครับ
ค่ะ โอ้โห
โอ้ยเหลือแค่100ครับจาก273 ลดลงไป173เลย
100 โอ้ ได้ยินเสียงโอ้อยู่ด้านหลังนะคะ
ค่ะ
นี่7 วันเท่านั้นเหรอ
7 วันค่ะ
ค่ะ
สุดยอดเลย นะคะอันนี้คือพิสูจน์เห็นแล้วนะคะ คุณแหม่มท่านแรกนะคะ เป็นเบาหวานมา
ครับผม
10 ปี
ผลปรากฏออกมานี่ครับตัวเลขเจาะเลือดที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เลยสดๆวัด
ใช่แล้วคือขึ้นนี่ไม่มีเช็คอะไรเลยนะคะ
ครับ
คือนี่เลย
ครับผม
เอาละค่ะวันนี้นะคะหลายท่านจะโอ้โหขนาดนี้แล้ว
เอาละครับ
แต่ยังไม่หมดเท่านั้นพี่โน้ตขา
ยังมีอีกเหรอแค่นี้ก็รู้แล้วนะเนี่ย
แน่นอน แค่นี้ก็รู้แล้วแต่ท่านเดียวไม่พอ
ครับ
เราจะการันตีนะคะว่าความมหัศจรรย์ของเจ้า i-Zulin ตัวนี้ค่ะ ว่าดีขนาดจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะผู้พิสูจน์ของเราท่านเดียวไม่พอพิมพ์บอกแล้ว
ครับ งั้นตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอบคุณพี่แหม่มด้วยนะครับวันนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
พี่โน้ตเดินไปส่งพี่แหม่มนิด
ค่ะ
มาส่งพี่แหม่ม
นึง
ค่ะค่ะค่ะ
หน่อยเดี๋ยวผมจะไปรับคนอีกท่านหนึ่งนะครับ
อ๋อ นี่นะคะระหว่างนี้เดี๋ยวอาจารย์กับพิมพ์นั่งรอก่อนละกัน
ค่ะ
ครับผม ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับเชิญเลยครับ
สวัสดี
คุณ
เชิญ
ครับ
พี่เชิญนั่งก่อนเลยครับ
เลยค่ะ
มาอีกหนึ่งท่านถามพี่ก่อนคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ไพบูลย์ครับ
คุณไพบ
พี่ไพบูลย์นะครับ
ูลย์ อันนี้ก็คือผู้ป่วยโรคเบาหวานหนึ่งท่าน
ครับ
อันนี้คือต้องถามก่อนว่าคุณไพบูลย์ป่วยเป็นโรคเบาหวาน เห็นทราบมาว่ามีแผลใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นเรื้อรังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาการมันเป็นยังไงครับพี่
ก็ตอนแรกเนี่ยไปโดนอะไรมาแล้วมันรักษามันไม่หายครับ
คือเราลืมไปแล้วว่าโดนอะไรมาแต่ว่าไม่หายสักที
มันค่อยๆ ใช่
แผลทั่วไปนี่เหรอพี่ถลอก
ใช่ แผลทั่วไป
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับแล้วมันไม่หาย
ใช่ ไม่หายครับ
โอ้
อย่างนี้ค่ะ หลายท่านจะสงสัยว่าเราเป็นเบาหวานอยู่แล้วแหละ อาจจะมีนะคะในห้องส่งของเรา100ท่านในนี้
ครับผม
อาจจะเป็นเบาหวานแล้วก็ทานยา พบแพทย์เป็นประจำทานยา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วการทานยาปกติเนี่ยต่างกับทานผลิตภัณฑ์นะคะเอนไซม์จากธรรมชาติยังไงคะ
ครับก็วันนี้ผมมีชาร์ตมาให้ดูด้วยเราไปดูชาร์ตกันเลย
โอ้มีตารางมาด้วยเหรอครับอาจารย์
โอเค เดี๋ยวพิมพ์ถือให้นะคะ
ตามตรงนี้นะครับผม
พิมพ์ถือหน่อย
นี
ก็อย่างที่บอกนะฮะ
่ ค่ะ
ตัวผลิตภัณฑ์จากเอนไซม์จากธรรมชาติในเรื่องของวิธีการรักษาคือจะเห็นผลเร็วกว่าตัวนี้ในส่วนคือรักษาที่ต้นเหตุนะฮะส่วนยาทั่วไปก็คือเข้าไปควบคุม แล้วก็รักษาตามอาการตรงส่วนนั้น
โอ้
นะครับ
อ๋อเราไปดักตรงต้นเหตุเลยนะอาจารย์นะ
ในเรื่อง ใช่ ของเราในต้นเหตุนะ
เริ่มต้นเลยสาเหตุ
แล้วก็ปริมาณการใช้ เรื่องคือไม่กำหนดแต่ยาเนี่ยอาจจะมีกำหนดด้วยตรงใน
ค่ะ
ครับ
ส่วนนั้นและอย่างที่บอกยากินมากๆมีผลต่อไต
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็กลไกการรักษาตรงนี้คือเอนไซม์ต่างๆเนี่ยจะเพิ่มพลังงานหมายถึงว่าเอนไซม์เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญของชีวิต
ครับ
นะฮะช่วยในการย่อยสลายโดยเฉพาะเอนไซม์ไมเลสย่อยแป้งให้เป็นกลูโคสให้
ครับ
ค่ะ
ร่างกายนำไปใช้เป็นพลังงานเอนไซม์ไลเปสย่อยไขมันให้เป็นกลีเซอรอลนะฮะแล้วก็เอนไซม์โปรตีเอสเนี่ยช่วยย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโนหลังจากที่เซลล์เล็กๆต่างๆเนี่ยให้มันย่อยสลายลงนะเซลล์สามารถดึงกลับนำไปใช้ได้อย่างเต็มที่
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็อย่างที่ผลการรักษาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเอนไซม์จะเห็นผลเร็วเพราะว่ารักษาในกระบวนการของต้นเหตุอย่างเบาหวานเกิดจากตับอ่อนที่ไม่สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ดี
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เอนไซม์จะเข้าไปช่วยกระตุ้นการทำงานของตับอ่อนให้ปรับสมดุลและผลิตฮอร์โมนอินซูลินให้มาควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในสภาวะปกติ
อ๋
เริ่มต้น
นะ
อ
เลยนะต้นเหตุเลย
เริ่มต้นเลยเราเข้าไปในภายในตรงนี้นี่คือกระบวนการแบบง่ายๆของเอนไซม์
ครับ
ค่ะ
แตกต่างกับยายังไง
ครับผม
คือพิมเข้าใจแล้วเพราะปกติแล้วคนป่วยที่รู้สึกว่าทรุดโทรมลง
นะครับ
ครับผม
เหมือนร่างกายไม่มีแรงเหมือนเราไม่มีพลังงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
โอ้อาหารที่ทานเข้าไปไม่ถูกย่อย
ถูกต้องครับ
ไม่ถูกย่อยก็ออกขับถ่ายไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้รับสารอาหารแปลว่าเอนไซม์ตรงนี้จะช่วยทำให้พลังงานที่ทานเข้าไปเนี่ยแปลงเป็นพลังงานได้ว่า
อ่า ใช่ ครับผมคือ
ต้องเลยเป็นยังไงพอทานไปแล้ว6
ง่ายๆ
เดือนต่อจากเมื่อกี้นะรู้สึกว่าแผลมัน
ค่ะ
แผลมันดีขึ้นครับมันดีขึ้น
ดีขึ้นเลยเหรอ พี่คิดไปเองหรือเปล่า
ไม่ครับไม่คิดเลย
ไม่คิดไปเอง
เพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยแผลผมเนี่ยมันจะแข็งแข็งกระด้างใช่ไหมตรงไอ้รอยแผลเป็นเนี่ยแล้วมันพอกินไอ้นี่เข้าไป
ครับ
ค่ะ
แผลเนี่ยมันก็จะเหมือนคล้ายๆแผลสด
อ๋อ
อย่างที่ผมบอก
จะเป็นแบบนั้นเหรอครับอาจารย์
อย่างที่อาจารย์บอก
ใช่คือแผลจากช้ำเลือดช้ำหนองเนี่ยนะฮะคือไป
ค่ะ
อ๋อ
ล้างแผลเนี่ยเวลากลับมาบ้านเนี่ยอีก2 วันก็จะเป็นเหมือนเดิม
อ๋อ
คือแบคทีเรียมันไม่ถูกย่อยมันก็จะกินลามอย่างนั้นและที่สำคัญปล่อยนานๆไปเนี่ยมัน
เข้าใจแล้ว ครับ
ค่ะ
ลามลึกไปลึกไปบางครั้งทะลุ มีโอกาสเสี่ยงที่หมอจะสั่งตัดขา
อ๋อเพื่อไม่ให้ลาม
ถูกต้องเพื่อไม่ให้ลาม
พอตอบได้
กลัวไหม
อ๋อ กลัวครับกลัวครับ
ตอนนั้น ในใจคิดไหมว่าถ้ากินแล้วเนี่ยมันยังไม่หายเนี่ยเราต้องอาจจะเป็นหนึ่งในเคสที่จะต้องโดนตัดขาใช่ไหมอาจารย์ถ้าแผลมันลามไปเรื่อย
ครับ
ก็คือตอนแรกเนี่ยคุณหมอเขาสั่งตัดขาแล้ว
เฮ้ย
แต่ก็
ก็ยังไม่อยากตัดเอาง่ายๆ
ยังไม่อยากตัด
ค่ะแล้วนอกจากแผลค่ะที่รู้สึกว่าหายดีขึ้นแผลจากที่ไม่รู้สึกอะไรเลยกลายเป็นเริ่มเจ็บเริ่มสมานตัวถ้ามีตัว
ครับ
i-Zulin ช่วยเสริมเข้าไป
ครับผม
จะเห็นผลเร็วขึ้นหายเร็วขึ้นอย่างที่บอกไปว่ากล้าการันตีนะคะ 7 วัน
ครับ 7 วันเอง
เดี๋ยวเราให้คุณพี่เขาพักดีกว่าเพราะเรามีอีกหนึ่งเคสพี่น้องค่ะ
งั้นขอบคุณพี่ไพบูลย์เลยตอนนี้ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ เชิญ
เดี๋ยว
ครับ
พี่
พี่โน้ตเดินไปส่งคุณพี่เขาเลยขอเสียงปรบมือให้กำลังใจคุณพี่ไพบูลย์ด้วยค่ะ
โอ้ ครับมาแล้ว อีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่าน
ค่ะ
นะครับที่บอกพี่แขกรับเชิญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพูดคุยกันหน่อยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมเปอร์ครับ
ครับ
คุณเปอร์
อายุ
25ครับ
25แล้วทำไมล่ะคะคุณเปอร์ยังดู
ทำไมถึงมันเริ่ม
แข็งแรงอยู่ทำไมถึง
ก็
ต้องทานนะครับ
เพื่อนเห็นผมเป็นหวัดหรือภูมิแพ้หรือหน้ามืดอย่างเงี้ยเวลาไปร้องเพลงเงี้ยมันขึ้นจมูกใช่ไหมครับจะร้องเพลงไม่เต็มสุดอย่างเงี้ยเพื่อนถามเป็นอะไรรู้สึกเป็นพักแปลกๆเห็นเป็นบ่อยมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หลายสัปดาห์
อ๋อ
ก็แนะนำยาตัวนี้มาไปลองทานดูดิ
ค่ะ
ดีมากเลยนะ
ตรงนี้ทำไมถึงมามีผลมายังไงเนี่ยเชื่อมโยงกันยังไง
ช่วยภูมิแพ้
อย่างที่บอก
ช่วยเขาได้ยังไงครับ
ในส่วนของ i-Zulin ในวิตามินอ
ค่ะ
ี
ค่ะวิตามินอี
ครับ
ตรงนี้
เนาะ
จะช่วยในการปรับสมดุลนะฮะคือการเผาผลาญโดยกระบวนการโดยใช้ออกซิเจนเป็นตัวนำมันจะทำงานได้ดีแล้วก็เผาผลาญพวกเมตาบอลิซึมต่างๆสารอาหารได้ดี
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นในเรื่องของผิวพรรณในเรื่องของภูมิแพ้
ครับ
มันก็จะช่วยในกระบวนการปรับสมดุลของร่างกาย นะและคนที่เป็นภูมิแพ้โดยอาจจะไม่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อเยื่อตัวเองหรือต่างๆอาจจะแพ้อากาศเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็มีส่วนช่วย เนื่องจากว่าปอดเนี่ยทำงานได้เต็มที่ขับของเสียคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกได้อย่างเต็มที่ภูมิแพ้เนี่ยก็จะเริ่มแบบปกติ
ต้องถามนิดนึงค่ะคุณเปอร์
ครับ
ทาน i-Zulin ตัวนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
นานแค่ไหนก็ ไม่นานนี่เองครับ
ไม่นานนี้เอง
รู้สึกว่าทานตัวนี้มา
ค่ะ
ดีกว่าตัวอื่นเลย
อ๋อ
เคยทานตัวอื่นบ้างแล้ว
ใช่รู้สึกตัวอื่นมาแล้วทานรู้สึกว่าทานตัวอื่นมารู้สึกว่า ก็ยังเป็น
ยังอยู่
แล้วที่บอกว่าทานมาไม่นานเนี่ยสักกี่วันดีคะที่แบบเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง
1 สัปดาห์เลยครับ
1 สัปดาห์
1 สัปดาห์เลย
นอกจากว่าจะลดระดับน้ำตาลในเลือดคนแข็งแรงปกติเป็นภูมิแพ้ค่ะ1 สัปดาห์ก็เห็นผลเช่นเดียวกัน
เอาละของดีๆแบบนี้
ค่ะ
ย้ำโปรโมชั่นกันอีกที
แน่นอนนะคะ2 กล่อง 2,650 จากปกติได้กล่องเดียว
ครับ
ตอนนี้รายการช็อปเต็มร้อยจัดเต็ม
ครับ
2 กล่องค่ะ 2,650 ถูกต้อง
โอ้โห ตบมือหน่อย
และเมื่อต้นรายการบอกไปว่ารับแค่ 30 สายแรก
ครับผม
แต่ตอนนี้ขออนุญาตจริงๆ หลายท่านนะคะมัวแต่ชะล่าใจเหลือ 10 สาย 20 สายมีคนซื้อไปแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือ 10 สายเพราะฉะนั้นนะคะต้องรีบแล้วอย่าพลาดนะคะ รีบโทรมาสั่งเลยนะคะที่เบอร์ 1577 ค่ะ หรือว่าโทรสั่งได้อีกหนึ่งเบอร์นะคะ 022900999 ค่ะ
ครับผม ตอนนี้ถือว่าพิเศษจริงๆบางคนอาจไม่เชื่อผมให้ดูอีกนิดนึงราคายังแปะอยู่เลยว่า 2,650 จากปกติ
ถูกต้องมีอยู่ที่กล่องเลยข้างกล่องเลย
เพราะฉะนั้นต้องรีบโทรมันลด2 กล่องเหลือแค่ 2,650
ใช่แล้วค่ะ เราอยากจะให้นะคะหลาย ๆ ท่านมีสุขภาพที่ดีมากยิ่ง
อันนี้ทานได้2 เดือน7 วันก็รู้ผลแล้ว
ถูกต้องแล้ว
7 วันคนแรกน้ำตาลลดแล้ว
ถูกต้อง
หรือว่า6 เดือนแผลที่เคยเป็นหายหมด
นวัตกรรมใหม่ค่ะ ส่งเสริมให้สุขภาพแข็งแรงขนาดนี้ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ให้ห่างไกลโรคแน่นอนด้วยการการันตีนะคะ 7 วันเห็นผล
ตอนนี้เราต้องขอบคุณอาจารย์และก็พี่ที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราด้วยขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณ
อาจารย์เปอร์ด้วยค่ะ
ครับ ช่วงหน้าครับเรากลับมาพบกับความคิดเห็นของผู้ชมในห้องส่งว่าคิดเห็นกันอย่างไร กับ i-Zulin นวัตกรรมจากธรรมชาติที่ช่วยปรับสมดุลในร่างกายให้ห่างไกลเบาหวานสุขภาพดีได้ใน 7 วัน กลับเข้ามาอยู่ในช่วงท้ายของช็อปเต็มร้อย นี่100 คนของเราเมื่อกี้นี้
ถูกต้องแล้วเขาเห็นกับตาตรงนี้นะคะ มีผู้มาพิสูจน์ที่ใช้ i-Zulin จริง ๆ ถึง 3 ท่านขนาดนี้
แล้วก็ได้ฟังความคิดเห็นของเขาด้วย
ค่ะถูกต้อง
ว่ารู้สึกอย่างไรกับ i-Zulin ครับ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นบอกแล้วว่าของดีๆแบบนี้อยากแบ่งไปให้ทุกคนได้ลองใช้กัน
ถูกต้องแล้ว แต แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีความคิดเห็นค่ะของคุณผู้ชมทั้งสองเรานั่นแหละที่ฟังข้อมูลมาตั้งแต่แรกแล้วเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง
เชิญครับ
มีความรู้สึกว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ถ้าเราใช้ตัวนี้แล้วสุขภาพเราจะปลอดภัย ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากทดลองใช้ตัวนี้ค่ะ
ค่ะทดลองมาก็หลายวิธีแล้วค่ะ หมดเงินไปก็เยอะแล้ว ตอนนี้จะขอทดลองใช้ i-Zulin บ้างละค่ะ
อ๋อพอดีว่าพี่ก็เป็นความดันอยู่นะคะ เห็นเขาพูดว่าเป็นความดันก็ใช้ได้ก็เลยอยากลองดูค่ะว่าจะใช้ได้ดีแค่ไหนนะคะ
ชอบตรงที่มัน 7 วันเห็นผลนะครับ เลยอยากลองใช้ดูมั่งครับ
โอ้โหเป็นไงครับ
สุดยอดพี่น็อต
ไม่น่าเชื่อว่าหลาย ๆ ท่าน
ค่ะ
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพตัวเองแล้วล่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะ
เขาก็รู้สึกได้ว่าเขาอาจจะเป็นผู้ที่เสี่ยง
ถูกต้อง
ที่เป็น
เหมือนพี่โน้ตเป็นต้น
ว้า
ตอนนี้กลุ้มใจแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเริ่มกลุ้มใจ
เพราะฉะนั้นนะคะพิมก็เลยอยากจะแนะนำพี่โน้ตตัวนี้
ครับ ครับผม
i-Zulin ห้ามขโมยจ่ายตังค์ด้วย
จ้ะ
ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่จากธรรมชาติที่จะช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายนะคะ และเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานด้วย และแน่นอนค่ะว่าการันตีนะคะว่าเห็นผลภายใน 7 วันอีกต่างหาก
ถูกต้อง7วัน
ยอดขนาดนี้นะคะ
โปรโมชั่นวันนี้ว่าไปเลย
หนึ่งกล่องปกติ 2,650 บาทค่ะแต่วันนี้
ครับ
1 แถม 1 กันไปเลย
เอามาเป็นแบบนี้แถม
แถมไปอีกกล่อง
อีกกล่องหนึ่ง
ใช่ ในราคาเดิมคือ 2,650 บาท เหมือนกับลด 50%ไปเลยค่ะ พิเศษขนาดนี้แล้วนะคะ ต้องรีบนะคะ เพราะโปรโมชั่นดีแบบนี้ ใกล้จะครบจำนวนนะคะ ท่านที่เราบอกแต่ต้นรายการว่า 30 ท่าน เบรกเมื่อกี้เหลือ 10 ท่าน
เมื่อกี้ให้30เหลือ 10 ไปเมื่อเบรกเมื่อสักครู่
ใช่เพราะตอนนี้นะคะได้ข่าวมาว่าใกล้แล้ว เพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะ โทรสั่งเลยค่ะที่เบอร์ 1577 นะคะ หรือว่าเบอร์ 022900999 ค่ะ
ครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มากันบ่อยๆ
ถูกต้องแล้วค่ะ
นะครับ เป็นโรคร้ายต่างๆ เสียค่าใช้จ่ายเป็นแสน แต่กิน i-Zulin
แค่นี้เอง
เพียงวันละ 85 บาท
วันละ 85
ครับคุณว่าให้ตัดขาตัดไหมล่ะ
ไม่เอาอะ
แล้วโรคร้ายที่เป็นอยู่เนี่ย
หนูเป็นที่ไหน
ไม่หายสักทีไอ้โรคอกหักทรมานรักของผู้ชายเนี่ยไม่ได้นะอันนี้เขาช่วยทุกอย่างเลยสุขภาพดีขึ้นเบาหวานไม่ต้องห่วงหายแน่นอนเห็นผลได้ใน7 วันเท่านั้นครับ
ถูกต้องแล้วนะคะอย่าลืมนะคะว่า i-Zulin ของเราค่ะแค่ค่าใช้จ่ายเพียงวันละ 85 บาทเท่านั้นเห็นผลภายใน 7 วัน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้รีบโทรเลย 1577 ครับ 022900999
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็หมดช่วงเวลาดีๆนะคะของพิมพ์กับพี่โน้ตแล้วค่ะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่านะคะคราวหน้าเราจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไร มาให้คุณผู้ชมได้พิสูจน์กันทั้งในสตูทั้งที่ดูอยู่ที่บ้านกันนะคะอย่าลืมรอติดตามชมค่ะกับเราสองคนกับรายการช็อปเต็มร้อย